ดวงอีกคนกำลังเป็นช่วงขาขึ้นแต่อีกคนกลับเป็นช่วงขาลง เก่งหฤษฎ์น้ำปิงนภัสกรเก่งปีจรตอนนี้คือสามฐานสิบสองดาวราหูอยู่ในช่วงขาขึ้นใครๆก็พูดถึงไม่ว่าจะแง่ดีหรือแง่ร้ายก็ดังเป็นพลุแตกจนหยุดไม่อยู่แต่ความดังนี้ก็มาพร้อมกับบททดสอบที่โหดไม่แพ้กันเพราะเป็นที่รู้กันว่าดาวอังคารเป็นดาวบาปเรื่องที่เข้ามามักจะรุนแรงต้องระวังเรื่องสุขภาพกล้ามเนื้อหรือกระดูกเป็นพิเศษนี่คือช่วงเวลาสำคัญที่เก่งจะโกยความปังจากวงการบันเทิงเพราะความปังนี้จะลากยาวไปจนถึงครึ่งปีหน้าแต่พอเข้าปีจรรอบใหม่ดวงของเก่งจะเปลี่ยนเป็นสี่ฐานแปดที่บอกเลยว่าใครที่ดวงจรมาตำแหน่งนี้แทบจะไม่รอดสักคนนี่แหละที่น่ากังวลที่สุดส่งผลกระทบโดยตรงกับเรื่องคำพูดสัญญาคู่ครองหรือ partner เรื่องราวต่างๆจะเปิดเผยสู่โซเชียลแบบปิดยังไงก็ไม่มิดสิ่งไหนที่เริ่มต้นมากำลังจะสิ้นสุดและจบลงแต่ด้วยภพของมัชชิมาที่ยังช่วยรองรับพอแบ่งรับแบ่งสู้ได้ถ้าโดนก็โดนครึ่งเดียวแต่ถ้าได้ก็ได้แค่ครึ่งเดียวในขณะที่น้ำปิงนภัสกรช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนจะรุ่งแต่จริงๆแล้วน้ำปิงกำลังเผชิญหน้ากับมรสุมชีวิตอยู่ในตำแหน่งคู่ดาวระเบิดที่เต็มไปด้วยความรุนแรงความกดดันและความเจ็บปวดที่ไม่มีใครรู้ฤทธิ์ของดาวนี้เมื่ออยู่ในวงการบันเทิงในทางกลับกันมันก็คือดังแบบเปรี้ยงปร้างจนฉุดไม่อยู่แต่ยิ่งดังเท่าไหร่ก็ยิ่งแบกรับความรู้สึกไว้คนเดียวมากเท่านั้นสิ่งที่แฟนๆเห็นอาจจะเป็นแค่เศษเสี้ยวของสิ่งที่เขาต้องเผชิญอยู่เบื้องหลังแล้วยังชิ่งไปหาตำแหน่งหัวหน้าการควบคุมการทำตามที่เบื้องบนบอกเพื่อคนอื่นคนนอกดาวสามฐานสิบการเปิดโปงการระบายออกมาแต่ข่าวดีคือดวงของน้ำปิงกำลังจะเปลี่ยนดาวกำลังย้ายเข้าสู่ตำแหน่งมหาอุดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่คู่เงาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำจากนี้ไปชีวิตจะลื่นไหลเหมือนสายน้ำทำอะไรก็รุ่งแถมเรื่องปากก็โดดเด่นจะได้รับเงินก้อนใหญ่และมีความคิดที่จะสร้างหรือทำอะไรเป็นของตัวเองแล้วด้วยหรือนี่คือบททดสอบที่เพิ่งจะเริ่มต้นแล้วมัมหมี่อย่างเราจะ support ยังไงดีชาวด้อมเขมจิราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้สองคนนี้ด้วยเพราะบอกเลยว่าเส้นทางหลังจากนี้มันไม่ได้ง่ายแต่อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทั้งคู่ยิ่งผูกกันแน่นขึ้นก็ได้ถ้าอยากรู้ว่าทั้งคู่ต้องเผชิญกับอะไรก็รอติดตามได้เลย